วันนี้วันจันทร์วันศุกร์ ที่ 7 มิถุนายน 2567 เราก็เข้ามาดูที่ เซตกัน ว่าเราจะเก็บหุ้นได้ยังเนี่ยเซตเป็นขาลงมา เรายังไม่เก็บนะครับ เราจะดูให้ครบ 3 เงื่อนไขก่อนที่จะเก็บหุ้น อย่างแรกเลยเราไปดูที่ RSI อย่างแรกกัน RSI ตรงนี้เนี่ยมาถึง Oversold แล้วให้เราเฝ้า ถ้า RSI มาอยู่ตำแหน่งของ Oversold เนี่ยให้เราเฝ้าไว้เลยใน Time Frame Day นะครับ และอย่างที่ 2 เราดูที่ MACD MACD เราดูอะไร ดูการตัดของ MACD แต่บางครั้งตัดแล้วอย่างตรงนี้เราอาจจะมองไม่ทัน เราจะเอาซื้อหุ้นไม่ทัน แต่เราจะดูที่แท่ง histogram แท่งแรก จนเขาเกิดว่าเกิดแท่ง histogram นี้เกิดสั้นลง สั้นลงแล้วเราให้เรามองแล้วว่าเกิดการเปลี่ยนสีเนี่ยให้เรามองว่าแรงขายเนี่ยเขาเริ่มหมดละ เริ่มอ่อนแรงในฝั่งขายแล้ว เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวก่อน รอให้มันเกิด histogram อ่อนอีกสักแท่งหนึ่งหรืออะไรหนึ่ง ให้เราดูตรงนี้ก่อนพอเราดูตรงนี้เสร็จปุ๊บไปยืนยันในการ กราฟราคา กราฟราคาตรงนี้ก็มันจะมาจุดของ MACD กับ MACD ที่เข้าตามระบบแหละ ต้องดูว่าชุดนี้เกิดอะไร เกิดเป็นสัญญาณของ PA หรือเปล่า สัญญาณ PA เราจะมองได้อย่างเงี้ยเกิด สัญญาณของ bullish เกิดสัญญาณของการเกินกินกันไป อย่างชุดนี้เหมือนกันอาจจะเกิดเป็น pattern ของฮารามิ ให้เราไปดู ว่าชุดนี้เกิดสัญญาณ PA แล้ว พอเกิดสัญญาณ PA ครบ 3 เงื่อนไข เราถึงจะเข้าเก็บหุ้น เราถึงจะเข้าเก็บหุ้น ทีนี้เวลาเราเข้าไปดูที่ H1 แล้วเราก็จะเห็นสัญญาณ PA ของเขา อย่าง H1 เนี่ยเราจะเห็นเลยสัญญาณเกิดเป็น PA เกิดเป็น PA เกิดเป็น PA เนี่ยจุดนี้ พอเข้าไปดูที่5 นาที 5 นาทีเราจะเห็นชัดเลย5 หรือ 15 นาทีจะเห็น pattern จะเห็น pattern ของเขา ในการกลับตัวเป็น Double Bottom เห็นเป็นทรงเป็น Double Bottom M15 นาทีก็เป็นลักษณะเนี่ยจะเห็นเป็นรูปของ Double Bottom หรือถ้าราคาไม่ไปทีเขาอาจจะทำเป็นอีกไหลหนึ่งเป็น Head and Shoulder หรือเป็น Triple Bottom แต่ว่าถ้า low เขาต้องไม่หลุดลักตรงนี้ บริเวณ low ต้องไม่หลุดตรงนี้ พอทำไปอีกเขาหนึ่งเป็น double bottom ปุ๊บให้เราเข้าไปเก็บหุ้นก็ได้ หรือเก็บชุดนี้ก็ได้ชุดหนึ่ง ชุดนี้เลยชุดหนึ่ง คัดหุ้นเก็บชุดหนึ่งก่อน